สวัสดีค่ะ อยู่กับข้าวมันไก่หน้ามออีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ข้าวมันไก่หน้ามอกลับมาเปิดร้านแล้วนะคะ พี่ๆ เปิดได้ 2 วันแล้วค่ะนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 2 นะ กลับมาเปิดร้านก็เจอฝนทุกวันเลยค่ะนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเราขายอยู่ในร่มเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ตั้งร้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็พร้อมขายแล้วค่ะนะคะ นี่ค่ะ วันนี้เอาขาหมูขึ้น 3 ขาก่อนนะคะ ส่วนไก่ทอดเราก็จะทอดขึ้นทีละประมาณนี้นะคะ ครั้งละ 2 โลค่ะ แล้วหมดแล้วก็ทอดขึ้นมาใหม่ค่ะ ไก่ก็จะได้ร้อนๆนะคะ นี่ ข้าวมันไก่ก็ นี่ค่ะ เม็ดสวยนะคะ เม็ดสวยน่าทานค่ะนะคะ ก็เพื่อนๆก็ลองไปทำตามดูนะคะ ลองฝึกทำทานดูก่อนนะ แล้วก็ไปปรับเอานะ ใครชอบแบบไหนก็ให้ไปปรับได้เลยค่ะ ส่วนหม้อนี้ก็จะเป็นข้าวขาวนะคะ ก็เอาไว้สำหรับขายข้าวยำไก่แซ่บ ข้าวราดซอสต่างๆนะคะ แล้วก็เป็นเมนูข้าวขาหมูค่ะนะคะ หลังจากที่ข้าวมันไก่หยุดร้านไปหลายวันนะคะ กลับมาลูกค้าก็ยังให้ความสนใจเหมือนเดิมนะคะ ก็ยังกลับมาซื้อเยอะเหมือนเดิม ลูกค้าก็ไม่ได้หายไปไหนนะคะ เพราะว่าลูกค้าชอบในรสชาติของข้าวมันไก่ที่ร้านเรานะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะหยุดร้านไปนานแค่ไหนนะคะ กลับมาเปิดเมื่อไหร่ ลูกค้าก็ยังมาอุดหนุนเหมือนเดิมค่ะ มีเพื่อนๆพี่ๆหลายคนนะคะ ถามข้าวมันไก่หน้ามอว่า ข้าวมันไก่หน้ามอขายอยู่มอไหนนะคะ ข้าวมันไก่หน้ามอขายอยู่มอกรุงเทพรังสิตนะคะ แต่ว่าไม่ได้ขายอยู่ในมหาลัยมอกรุงเทพนะคะ ข้าวมันไก่หน้ามอขายอยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ กับหน้ามหาลัยมอกรุงเทพรังสิต ข้าวมันไก่หน้ามอตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับมอกรุงเทพรังสิต ซึ่งเป็นฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะมาหาข้าวมันไก่หน้ามอก็มาได้ แต่ว่าที่จอดรถจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะคะ มันไม่มีที่จอดรถเนาะ ข้าวมันไก่หน้ามอขายอยู่ศูนย์อาหารนะคะ มันก็จะเป็นศูนย์อาหารของคอนโดค่ะ ก็ด้านหน้าไม่มีที่จอดรถ ก็คือไม่สะดวกเรื่องที่จอดรถนะคะ ร้านของเราเป็นร้านเล็กๆนะคะ แต่ว่าอยากจะแบ่งปันเพื่อนๆค่ะ เผื่อใครกำลังที่จะอยากที่จะฝึกทำข้าวมันไก่อยู่นะคะ ก็ให้มาเรียนรู้กับข้าวมันไก่หน้ามอได้นะคะ ข้าวมันไก่หน้ามอก็พยายามนะคะบอกสูตรนะคะ แล้วก็เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆที่ข้าวมันไก่หน้ามอพอที่จะแนะนำได้นะคะ ก็อยากจะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ จากประสบการณ์จริงของตัวเองนะคะ ก็แนะนำกันฟรีๆนะคะ ก็ไม่ต้องไปเสียตังค์เรียนเนาะ เพราะว่าการที่จะไปเสียตังค์เรียนมันก็เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ได้ข่าวว่าหลายร้านเขาสอนกันในราคาหลักหมื่นเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าวันนี้ข้าวมันไก่หน้ามอก็อยากจะมาแบ่งปันเพื่อนๆแบบฟรีๆนะคะ ก็จะได้เก็บเงินที่จะ คิดว่าจะเอาไปเรียนเอาไว้ทำทุนดีกว่านะคะ เศรษฐกิจแบบนี้ อันไหน save ได้ก็ควร save ค่ะ หลายคนบอกว่า ดูขั้นตอนและวิธีการทำแล้วยังไม่เข้าใจในการทำข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่หน้ามอรับสอนไหม รับสอนเหมือนกันค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามาที่ร้านก็จะมีเรื่องค่าใช้จ่ายบ้างนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิด ศึกษาเองนะคะ ก็จะไม่ต้องเสียตังค์นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้ว สูตรขั้นตอนและวิธีการทำนะคะ ก็ข้าวมันไก่หน้ามอลงไปให้หมดแล้วนะคะ ที่ร้านน่ะมีวิธีขั้นตอนทำแบบไหน คือเราสอนแบบละเอียดเลยนะคะ จริงๆไม่ต้องเสียเวลามาเรียนกับข้าวมันไก่หน้ามอเลยก็ได้นะคะ จะได้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเรียนนะคะ และหลังจากที่ข้าวมันไก่หน้ามอกลับมาเปิดร้านแล้ว คลิปวิดีโอถัดไปข้าวมันไก่หน้ามอจะพาเพื่อนๆทำอะไรนั้น ฝากติดตามด้วยนะคะ